ไปขวางเส้นทางคนดี เกิดชาตินี้บุญพี่ไม่ดีพอ ที่รักจ๋า อย่าร้องไห้เลยน้อง หากมีเศรษฐีมาขอ น้องไม่ต้องรอพี่ชาย ได้ คนสวยคงไม่ขัดสน แต่งละกับคนจนจน หน้ามนอาจทนไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชารักน้องเพียงใด แต่ต้องยอมทำใจ สดใส เพราะพี่ชาย รักเลือไปบ่เสียใจดอกคน รักเลือไปบ่เสียใจดอกคน ในแดนคุณตัวแดงจะลืมหลังลืมของ ขอให้น้องของพี่มีหลานจะเป็นยิ่งคนหักของพี่ไป ไปสลาพันยาของเพิ่น ไปสลาละพันยาของเพิ่น ละเจ้าก็สูงเจริญ เจ้าก็สูงเจริญ อย่าลืมเงินซอยดอง ขอให้น้องละของพี่สดใส บ่หลีกทาง อย่าห่วงใย นอน้ำอาย นอน้ำอาย ชะชะ ภาพมนุษย์สุดว่าบัวคนหูทั่วทวีพื้น ฝืนสังคมงมเฮ็ดแต่สิ่งมันสิพาเปื้อน พ่อแม่เตือนสิสิงสู่ สู่สิ่งบ่มีเสือ ไทบ้านเอิ้นแมงตายเบื่อ พี่น้องเห็นเหม็นซ้ำแห้ง บ่เคยเอิ้นขึ้นนั่งเฮือน เรื่องบัตรสีบ่มีเอื้อน เอาป่าเถื่อนมาเป็นหลัก ไผสิซัง ไผสิฮักกะซ่าง มันบ่เคยเงาะ ลูกคอ
เท่แฮงลูกพี่
ลูกคอ ไผขัดข้อถือเป็นก้างสิถางฟันให้มันมน คันบ่เรื่องทำบุญ สตางค์เดียวกะบ่ให้แพงไว้ ใส่สุราเมรยะมัชฌะปมา เดิมแบบเมาเราส่งสาอวดว่านักเลงโต โสเฮ็ดหน้าถึงหลังคน หมู่โจรสุคนยาน แสนชำนาญการทำชั่วตัณหามัว พาต่อยตบ
เป็นหยังลูกพี่
สวก
โอ้
โลภหลงก็มามัวนำกิเลสพันผู้กันดิน เวลาสิ้นเด้อ หมู่บ่มองเอ้ย เอ้ย ซุ่มเวียน
เว้นก็หันมาทางนี้ลูกพี่
ไอหยอดที่ซื้อ
โอ้เจ้าก็ได้
เสียงดีไป
ว่าปะ
ผมเองนี่ซื้อเสียเลือดสัก และนี่ก็คือน้องรักชัย ส่วนนี้ก็คือไม่ขึ้น
โอ้ยเหมาะสม
คล้องจองกัน พวกผมทั้งสามเดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทย เอาละดูน้องทั้งสอง เมื่อนี้มีงานวัด
แม่ละลูกพี่
พอดีเลย ไอ้สิพาน้องทั้งสองนี่ยางเลาะไปเที่ยวในงานวัด เพื่อพ่อผู้หญิงงามๆสิได้กลับกรุงเทพกรุงไทยจากผู้ละคนสองคนสตัว
นั่นแหละลูกพี่ฉันได้รู้ว่าผู้สาวบ้านหน้านี่มันเป็นจังไดลูกพี่
แน่นอนละน้อง แต่ว่าต้องแต่งตัวดีๆนะ
อ๋อเนียบบ่ล่ะ
แต่งตัวดีๆทำตัวให้มาตรฐานผู้สาวจะได้สนใจเข้าใจวะลองไง
หิวจังไหนว่าหันมันก็กินมาแล้วอยู่จังเฮี้ยนน่ะนะ
เดี๋ยวนะไอ้ยาไปมาทำผุดกัน
ไข่ปิ้งอันปัญญาได้ละล่ะปิ้งปลาหมึกจักอือจักอยากตัวห่านะ
เอ้ยอยากกินหยัง
คนที่หนาตา
เอ้ายายอยากกินปิ้งปลาหมึก
พี่ปลาหมึก
เออ
เสียงผู้สาว
แม่มันเบิดและติ
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาวตัวนั้นเป้าหมายนี่ลูกพี่เป้าหมาย
ว้าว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 ว้า วไพลิน
ขอทางมาแล้วขอทางมาแล้ว
ให้ผมเข้าไปด้วย
ยายเจอช้างเพียก
เสื้อไปเลยน้อง
บุ้ยรุ่นนั้นต้องกูผีมึงออกมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้หญิงครับ
มันก็หูว่ากูเป็นผู้ยิ่งลิ้น พูดตาถึงแท้วะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ป้าด
ผู้หญิง
ผู้บ่าวมาแต่ทางใดคะ
คือว่าพวกผมนะมาจากกรุงเทพนะครับ
ดินมึงอย่าปากเด้อกูกับตัวเขาว่ากูเป็นคนกรุงเทพคือกัน
กรุงเทพ โอ้ซัส
ครับผม
ฉันก็เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
อ้าว คนที่ไหนครับ
ฮะ
คนที่ไหน
ฉันเป็นคนลาดพร้าวค่ะ
โอ้ยคนลาดพร้าว
ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
ผู้บ่าวเป็นคนใสคะ
คนตลิ่งชันครับโอ้ย
ผู้บ่าวมาจากตะลิ่งชัน
มึงอย่ากูอายมันแต่นอกไปเนาะ
คนตลิ่งชัน
เมียบ้านมาโดนเติบแล้วไม่ได้กลับไปเลย
ครับผม อันชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนเนาะครับ
น้องสาวฉันซื้อไพรินส่วนฉันกับไพ่คือกันค่ะ
โอ้ไพริน ไพอย่างครับ
ไพ่หยาค่ะ
โอ้เหมาะสมเหมาะสม
ไม่อยาก
ผู้บ่าวซื้ออย่างก็ค่ะ
อันชื่อเสียงเรียงนามนี่ให้อายลูกพี่ผมนี่เป็นคนแนะนำตัวซะครับเนาะ
มึงไปเบาน้ำเพิ่นผู้นี่รอโปรดกูประกล้าเบาน้ำ
ไปลูกพี่
เอ้ยเอ้ย
ถึงเวลาเจ้าแล้ว
ถามจังหน่อยเนี่ย
เป็นหยัง
อันไอ้เหลืองๆบ่เป็นน้ำมูบ่
เหลืองมึงตีบอลพระ
ตัวดีตัวท็อปเอาไว้ที่หลัง
กูอยู่ริมผุนมึงกับวางสินะเป็นหยัง
<laughs> ประธานโทษเถอะครับ
ค่ะ
น้องไพลินแม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวจักแป๊บหนึ่ง <laughs> นำบัตร
จัดไปเลยลูกพี่
คือว่าอันนี้เป็นน้ำโอ้
เอาเป็นหนี้ธกสบ่ค่ะ
ตัวจำนำตัวเดียวมาหามอย่าง
โอ้ยหยิบผิดขอโทษลูกพี่หยิบผิด
โอ้ย
สิให้น้ำบาดจะแล้วตัวจำน้ำไม่เขาเบิง
ขออนุญาตนะครับประธานโทษ ผมนี่ซื้อว่าลือศักดิ์นะครับหรือที่คนหูจักการเอื้อนว่าเสียเลือศักดิ์นะครับ
โอ้ยแน่นอนครับลูกพี่
เป็นเสียครับเป็นเสีย
โอ้ยเสียตัวนี่
ครับพอดีว่าอันนี้ลือศักดิ์ อันนั้นรักใช่เนาะ อันนี้ไม่ขึ้น <laughs> จำจักเทีย ผมทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ
ฮะ
คน
ผมทั้งสามคนเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับพอดีว่ามีธุรกิจเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ค่ะ
หรืออาจจะประมาณการเลยว่าอาจจะแสนแสนล้านกว่านั้นแหละครับ
สุดยอดครับ
<laughs> พวกผมเนี่ยเปิดบริษัทเป็น โมเดลลิ่งนะครับ
โอ้ ละครลิงกับมาเบาสู่ฉันฟัง
ลิง
โมเดลลิ่งโมเดลลิ่งแนวไหนลูกพี่
มันแปลว่าอย่างละล่ะ
ดาราเป็นนักเอก
สมือเจ้าก็ยังใส่เงินน้ำเมียอยู่
ผมบอจากตีก็ยังว่าตัวครับ
โอ้ ผมลืม
อยุซื้อยุซื้อได้จัดการเอง <laughs> คือว่าพวกผมเนี่ยเปิดบริษัทเป็นโมเดลลิ่งนะครับกำลังออกตามหานางแบบหุ่นดีๆหน้าตาน่ารักน่ารักคือจังคุณไพลินนี่แหละครับ
ค่ะ
อวบอวบจากฉันได้บ่ค่ะ
บ่รู้ว่า
ถึงกับพูดไม่ออกเลย
บ่รู้ว่าน้องไพลินเนี่ย
อ่ะ ที่ห้องฉันก็ได้ค่ะ
สนใจจะไปเป็นนางแบบกับพี่เสียอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่เนาะครับ
สนค่ะสนค่ะ
สนอยู่เป็นบ่ครับถ้าจะสั่นก็ดีเลยจะสั่นเขาออกเด้อนะโอ้ย อายุแค่นี้นี่ที่จริงมันต้องมีผู้ปกครองเซ็นอนุญาตเด้ครับบ่รู้ว่าทั้งพ่อทั้งแม่น้องไพลินเนี่ย เพิ่นสิว่าจังไดล่ะไพลิน
มึงตัวไปเลยว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่ลูกกำพร้า
อย่าไปตัว
เอา
เอา
เป็นลูกกำพร้า
อย่าไปตัวเอาเมื่อยจับ
ไปเร็วๆ
มึงอย่าปากมึงอย่าปาก
เสียค่ะ
ครับ
ว่าเรื่องพ่อเรื่องแม่มานะ
ว่าจังไดเนาะ
ไพลินก็ยัง
เอ้าเป็นหยังล่ะครับน้องไพลิน
อย่าให้ล่ะกูจะให้น้ำ
ไพลินน่ะเป็นลูกกำพร้า
โอ้เป็นลูกกำพร้า
น่าสงสาร
ตะเล็ดตน
อยู่ต่อผู้เดียวบ่มีพ่อมีแม่ดอกค่ะ
บ่มีพ่อมีแม่ตัวคนเดียวบ่ครับโอ้ยมาเป็นตะเล็ดตนแท้บัดนี้
แม่ค่ะ อีตอนปะเนี่ยอีตอนปะเนี่ย
เอ้า
โอ๊ย ไปรีบตัวใกล้เขา
เสียใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเสีย
ใจเย็นๆนะครับน้อยไม่ได้แน่
อ่ะ เสียขา
ครับ
ฉันกับน้องสนใจนี่นัดหมายกันสิให้พวกฉันไปเองหรือว่าเสียจะเป็นคนมารับดีคะ
ดีเลยครับน้องไพลินถ้าน้องไพลินสนใจเอาจังสี่กันละกันครับ
จังไหนคะ
เบอร์นี้น้องไพลินกับอันไผ่หยานี่ครับ
ค่ะ
กลับบ้านไปเตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อย มืออื่นเศร้า 9 นาฬิกาพี่เสียกับน้องๆทั้งสองเนี่ย เสียวรถเก๋งเอาผาด 2024 เนี่ย มาจอดทับอยู่ตรงนี้นะครับ
อุ้ยสิบ19ประตูพุ่นดีค่ะเสีย
ไอ้เจ้าสิเอารถจะใส่มาหาเขาตั้งเฮามาเฮาก็นั่งรถไฟฟรีมาอยู่แหม
บุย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 
มึงมาจากตั๋วจี
บอกกับเป็น
เดินทำมันบ่ยากดอกคำหน่อย เดี๋ยวเข้าไปเซาเอาก็ได้ โอเคเด้อ <laughs> ตัวลงตามนั้นนะน้องไพลินเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะพอกันมืออื่น9
โอเคครับ
โมงนะคะเด้อ
พอกันมืออื่นครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไปเร็วๆนะฝากไปเก็บกระเป๋ามาเร็วๆ
ไป เอาเตยอยู่บ่
เสียบ่เบิ่งวีดเลย
เตยก่อนเตยก่อน
เสีย